เป็ดไล่ทุ่งเนี่ยมันเลี้ยงเอาเนื้อหรือเอาไข่ครับพ่อ
เอาไข่
เขาจะไปไข่ตรงไหนพ่อลองชี้ให้ดูหน่อยครับ
นี่นี่นี่มันไข่อยู่น้ำตามร่องนี่แหละ
อ๋อตามร่องนี้ครับผมปกติพ่อเก็บกี่โมงพ่อ
แมน ตีห้าถึงหกโมงเริ่มเริ่มเก็บเนาะ
เป็ดไล่ทุ่งเนี่ยเขาเริ่มเลี้ยงตั้งแต่
โอ้
ตัวขนาดไหนครับ
ออกมาเลยสามมือวะเอามาไว้ฟาร์มพยาบาลก่อนเหรอ
ครับ
มันสิบห้ามือถึงยี่สิบมือเขายังออกมาปล่อยทงเลยไหมเขาซื้อเขามาตัวยี่สิบห้าบาท
อื
ห้าเดือนเห็นไข่เลยไข่หลุดเลย
ม ครับผมห้าพันตัวเนี่ยเวลามันให้ไข่มันจะให้เยอะแค่ไหนพ่อ
โอ้มันหายอยู่ร้อยสามสิบร้อยสี่สิบแผงนี่แหละ
แผงละกี่ฟองพ่อ
สามสิบ
โอ้โหเยอะมากๆเลยนะครับแล้วทีเนี้ยหลังจากที่มันไข่แล้วเนี่ยมันจะให้ไข่เราอีกนานแค่ไหนพ่อ
น่าจะถึงปีหรอกเออ
หลังจากนั้นเราเก็บได้เป็นปีเลยเหรอพ่อ
แม่นเกี่ยวได้เป็นปีเลย
โอ้โห แล้วไข่เยอะๆอย่างเงี้ยพ่อพ่อเอาไปขายที่ไหนอย่างเงี้ย
มันมีพ่อค้าเขาเขามารับทุกมือแหมมันไปอยู่จังหวัดใดเขาก็นำไปคือเก่าเขามีคนเลี้ยงอย่างเดียวเขามีคนนำเก็บอย่างเดียว
ครับ ก็แปลว่าไข่มาเยอะๆเนี่ยก็คือไม่มีค้างเลย
บ่บ่บ่ขาดจากมือ
ตอนกลางคืนเขาจะนอนอยู่ในคอกเนี่ยเหรอพ่อ
เขาเขาเขานอนอยู่นี่แหละ
อ๋อ
เออ
เราก็เอาตะข่ายมาล้อมทำเงี้ย
ตะไคร่มันล้อมแมน
พ่อจะปล่อยเป็ดออกไปหากินเนี่ยประมาณกี่โมงพ่อ
หกโมงครึ่งหรือถึงเจ็ดโมงบ่เกินห้าโมงต้องเข้าเล้าเสร็จ
แล้วปล่อยอย่างเงี้ยพ่ออะไรที่เป็นศัตรูเขาบ้างครับแล้วเขามีโอกาสที่จะมีโรคมีภัยอะไรบ้างไหม
ก็บ่ค่อยมีหรอกเพราะว่าเขาให้วัคซีนมันอยู่เรื่อยๆแหมเขาฉีดยาฉีดนั่นอย่างอยู่แต่ว่าศัตรูไล่เลยคือหมาเลยอ่ะ
อืม อืม ต้องคอยระวังภัยให้เขาด้วยเนาะพ่อเนาะ
แม่นเขาต้อง
ไอเรื่องหากินเขาก็หากินของเขาไปเองเนาะ
แม่นเขาหากินเอง
อืม โอ้โหไข่ใบใหญ่ๆสวยๆลูกโตๆโอ้โหไข่ครับไข่ไข่เป็ดครับไข่เป็ด สวัสดีครับแนวทางเกษตรเกร็ดความรู้คลิปนี้ อี พี นี้จะพาเพื่อนๆนะครับมาศึกษา วิธีการเลี้ยงเป็ดไล่ทุ่งนะครับเราจะไปดูกันนะครับว่าวิธีคนเลี้ยงและวิธีการเลี้ยงมันเป็นยังไงมันเลี้ยงยากไหมแล้วใช้ต้นทุนเยอะแค่ไหนคนเลี้ยงจะต้องเตรียมตัวยังไงเดี๋ยวเราไปศึกษากันในคลิปเลยครับแต่ก่อนที่จะไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานด้วยนะครับแล้วก็ช่วยคอมเมนต์มาบอกผมด้วยนะครับว่าเพื่อนๆรับชมมาจากจังหวัดไหนแล้วที่จังหวัดของเพื่อนๆนะครับมีการเลี้ยงเป็ดไล่ทุ่งแบบนี้ไหมถ้าพร้อมที่จะไปรับชมแล้วก็ไปกันเลยครับผมสวัสดีครับพ่อครับ
ครับสวัสดีครับ
ช่วยแนะนำตัวให้เพื่อนๆรู้จักหน่อยครับผม
พอลี่บ้านหนองผือนี่แหละครับอยู่ตำบลหนองบัวอำเภอโกสุมมหาสารคามเขานี่แหละ
พ่อครับเป็ดที่ผมเห็นอยู่เนี่ยเลี้ยงเป็นเป็ดไล่ทุ่งใช่ไหมพ่อ
เป็นเป็ดไล่ทุ่ง
อืม
อืม
เป็ดไล่ทุ่งเนี่ยไม่ทราบว่าพ่อเลี้ยงมานานแค่ไหนแล้วครับพ่อ
โอ้วันนี้สี่สิบปีอยู่ติ
สี่สิบปีเลยเหรอพ่อ
วันสิบสิบกว่าปีนี่แหละแต่ว่ามันก็เปลี่ยนฝูงไปเรื่อยๆได้ปีนึงก็เปลี่ยน
โอ้ อ๋อ สิบกว่าปีนี่ก็เรียกว่าพ่อก็ทำเป็นอาชีพเรียกว่าเป็นมือโปรเลยเนาะพ่อเนาะ
เป็น เป็นอาชีพเลยล่ะ
เป็นอาจารย์เลยแหละวันนี้นะเป็นอาจารย์เดี๋ยวผมจะมาขอความรู้นะครับเกี่ยวกับวิถีของคนเลี้ยงเป็ดไล่ทุ่งเนาะพ่อเนาะไอ้ฝูงที่ผมเห็นเนี่ยตอนนี้พ่อเลี้ยงไว้กี่ตัวครับทั้งหมดเนี่ย
<laughs> ห้าพันเนี่ย
ห้าพันตัวเลยเหรอพ่ออุ้ยทำไมเลี้ยงเยอะจัง
ผมทีมันหลายแม่มันทีมันหลายเดี๋ยวก่อนเขาจะเฮ็ดหน้าเอามาลงให้มันกินก่อนแม่
อ๋อครับพ่อพ่อ ผมอยากรู้จังเลยว่าไอ้เป็ดไล่ทุ่งเนี่ยมันเลี้ยงเอาเนื้อหรือเอาไข่ครับพ่อ
เอาไข่
เอาไข่อย่างเดียวเลย
เอาไข่อย่างเดียวเลย
อ๋ออย่างที่เพื่อนๆเห็นข้างหลังนี่ก็คือผลผลิตของเขาเลยเนาะ
ผลผลิตของเขาเลย
เอา แล้วการที่เราจะเลี้ยงเป็ดไล่ทุ่งเนี่ยเป็ดไล่ทุ่งมันมีสายพันธุ์ไหมพ่อใช้สายพันธุ์อะไรพ่อ
นี่ เป็ดสีกะจีเป็ดแดงเขาเอิ้นเป็ด
กากีคัมเบลอะไรเงี้ยเหรอพ่ออ๋อแล้วไอ้พันธุ์เนี้ยมันมีข้อดียังไงถึงเหมาะสมที่จะเอามาเป็นเป็ดไล่ทุ่งอะพ่อ
เออเออเออ มันไข่ไหม
อือฮึ
มันไข่ดีเป็ดเนี่ยเขามาเลี้ยงมันอวบมันเปิดตาแม่นไปว่าได้โดนหรอก
อืม
แล้วก็ย่างบ่ไหวอ้วนเกินมันมันบ่คือเป็ดไข่เป็ดไข่เขาเลี้ยงไปมันไข่มันผอมไปเรื่อยแหมมันแข็งแรงไง
อ๋อ
ไล่ได้เป็นกิโลพุ่นน่ะ
โอ้โหก็แปลว่าไอ้พันธุ์เนี้ยมันเหมาะสมแล้วที่จะมาเลี้ยงเป็นเป็ดไล่ทุ่งนะพ่อ
แม่น
เพราะว่าไข่เขาให้ดีด้วยใช่ไหมพ่อไอ้เป็ดนี้คือเป็ดสาวแล้วเนี่ยอายุมันกี่เดือนแล้วพ่อตอนเนี้ย
ตอนนี้มันสิบแปดสิบเก้าเดือนแล้วติ
เขาเริ่มเลี้ยงตั้งแต่ตัวขนาดไหนครับ
โอ้ ออกมาเลยสามมือวะ
สามวันเนี่ยมันต้องทำยังไงถึงจะเอามาไล่ทุ่งได้ครับ
เอามาไว้ฟาร์มพยาบาลก่อนเหรอมันสิบห้ามื้อถึงยี่สิบมื้อเขายังออกมาปล่อยทงเลยนะ
เราเลี้ยงในคอกของเราก่อน
แม่นเรื่องนี้
ถึง ยี่สิบวัน
ยี่สิบวัน
ตอนที่พ่อได้เป็ดสามวันมาเนี่ยได้มาจากไหนพ่อแล้วราคาเขาขายให้แพงไหม
ก็มาจากโรงบ่อเขาล่ะเขามีมันมีหมู่ติดตามเขาเดี๋ยวถามเขาว่าเขาเดี๋ยวเขามาส่งให้
ฟาร์มใหญ่เลยใช่ไหมพ่อ
ฟาร์มฟาร์มใหญ่เลย
อืม
ตกเขาซื้อเขามาตัวยี่สิบห้าบาท
อ๋อตัวตัวอายุสามวันนี่ก็ยี่สิบห้าบาทแล้ว
ยี่สิบห้าบาทนะ
อ๋อก็มีต้นทุนแล้วเนาะพ่อเนาะ
แม่น
เอามาอนุบาลไว้ยี่สิบวันแล้วเนี่ยสิ่งจำเป็นที่เราต้องมาเตรียมออกทุ่งเนี่ยมันต้องเตรียมหาอะไรบ้างพ่อ
นี่เตรียมพาเราวันนั้นแหล้วปล่อยออกมากินเขายังไม่แรงเขาก็ไล่กลับเขาไปฟาร์มมันเขา นี่มัน
อืม
มงโรงพักมัน
แล้วที่ปล่อยตามทุ่งนงทุ่งนาอย่างเงี้ยพ่อไม่ทราบว่าเป็นนาพ่อป่ะครับ
บ่ดิขอเขาคือกัน
อ๋อคือการที่เราจะเอาเป็ดลงทุ่งเนี่ยเราไปขอเจ้าของนาก่อน
แม่นขออนุญาตเขาก่อนไหม
อืมเอาวิธีการขอขอยังไงพ่อ
เกี่ยวเขาแล้วขอเอาเป็ดมาเลี้ยงได้บ่ไปถามเขาทีเลยเหรอ
อ่าแล้วมันมีคนให้กับมีไม่มีคนให้มีไหม
ส่วนมากก็มีคนละให้หลายบ่ให้บ่ค่อยมีหรอก
ไม่มีใช่ไหมพ่อเพราะว่าเป็ดไล่ทุ่งเองมันก็สร้างประโยชน์ให้กับนาข้าวของเจ้าของเขาเหมือนกันใช่ไหมพ่อ
เออถือว่าบ่มี แม่น
ไอเป็ดไล่ทุ่งเนี่ยมันมาช่วยอะไรกับไอนา
มันมาเป็นกำจัดบักหอยให้แน่กินเขาดีดย่ำเขาดีดให้มันจมน้ำแน่เลยเขาดีดมันไหล
มันมาช่วยกินพวกหอยโชลงโชลี่ด้วย
แม่น
ไอ้กำจัดไอ้ข้าวดีดอีก
เขาดีดี
วัชพืชอีก
เออ
เอาแล้วที่สำคัญนี่ขี้ใส่นาให้เขาอีกใช่ไหมพ่อเป็นปุ๋ยด้วยเนาะ
เออเออแม่นเออเขาเขา
โอ้ยสุดยอดมากเลย
<laughs>
เอาพ่อจากที่พ่อเลี้ยงตั้งแต่สามวันเนี่ยครับต้องเลี้ยงนานแค่ไหนครับเขาจะเริ่มไข่เนี่ยใบแรกเนี่ยพ่อมันนานไหมพ่อ
ประมาณห้าเดือนนี่แหละถ้าจำบ่ผิดนะคิดว่าห้าเดือนได้
ห้า
ห้าเดือนเห็นไข่เลยไข่หลุดเลย
อืม ครับผมห้าพันตัวเนี่ยเวลามันให้ไข่มันจะให้เยอะแค่ไหนพ่อ
โอ้มันให้อยู่ร้อยสามสิบร้อยสี่สิบแผงนี่แหละ
ฮะ
น่าสิได้ได้อยู่ดอกช่วง ใหม่ๆสามสิบ
แผงแผงละกี่ฟองพ่อ โอ้โหเยอะมากๆเลยนะครับ ห้าพันตัวของพ่อเนี่ยมันจะเป็นเป็ดตัวเมียเท่านั้นเลยใช่ไหมพ่อ
แม่นเลี้ยงได้เป็ดตัวเมียแม่
คือเขาคัดมาให้เลย
อืม
อืมแล้วทีเนี้ยหลังจากที่มันไข่แล้วเนี่ยมันจะให้ไข่เราอีกนานแค่ไหนพ่อ
บางทีถึงปีหรอกเออ
หลังจากนั้นเราเก็บได้เป็นปีเลยเหรอพ่อ
แม่นเกี่ยวได้เป็นปีเลย
โอ้โห แล้วไข่เยอะๆอย่างเงี้ยพ่อพ่อเอาไปขายที่ไหนอย่างเงี้ย
มันมีพ่อค้าเขาเขามารับทุกมื้อแหม
พ่อเนี่ยย้ายสถานที่ไปเรื่อยๆแล้วเขาตามมาเจอได้ไงพ่อ
เขาก็ตามไปงั้นไปอยู่จังหวัดใดเขาก็นำไปคือเก่าเขามีคนเลี้ยงอย่างเดียวเขามีคนนำเก็บอย่างเดียว
ครับ ก็แปลว่าไข่มาเยอะๆเนี่ยก็คือไม่มีค้างเลย
บ่บ่บ่ขาดจักมื้อ
มีแต่ไม่พอ
มีบ่พอ
มีแต่แย่งกันใช่ไหมพ่อเอา
มีได้มีแย่งกัน
พ่อไข่สวยๆงามๆลูกใหญ่ๆอย่างเงี้ยพ่อขายแผงเท่าไหร่อย่างเงี้ย
ร้อยสิบห้าถึงร้อยยี่สิบนะ
โอ้โห ทำไมราคามันดีจังเลยนี่ขนาดออกจากไอ้ฟาร์มเลยนะโดยตรงเลยนะยังราคาเนี้ยเนาะ
จากจาก จากฟาร์มเลยเออ
โอ้โหแน่นอนมากเลยครับแล้วมีเท่าไหร่ก็ไม่พอด้วยเนาะพ่อเนาะโอ้โห
บ่บ่พอ
มีต้องจัดคิวมีแย่งกันไหมพ่อ
มีมีมี
โอ้ขนาดนั้นเลยนะครับผม
ขอ ยังขอแบ่งกันอยู่
พ่อครับช่วยพาผมไปดูวิธีการเลี้ยงเป็ดหน่อยครับก่อนอื่นเราต้องเตรียมคอกให้เขาก่อนนะพ่อ
เออได้
ตอนกลางคืนเขาจะนอนอยู่ในคอกเนี่ยแหละพ่อ
เขาเขาเขานอนอยู่นี่แหละ
อ๋อ
เออ
เราจะทำคอกใหญ่ขนาดไหนเนี่ยเราขึ้นอยู่กับปริมาณของเป็ดใช่ไหมพ่อ
ปริมาณของเป็ด
เราก็เอาตะข่ายมาล้อมทำเงี้ย
ตะไคร่มันล้อมแมน
กลางวันเขาออกไปหากินใช่ป่ะพ่อ
แมน
ตอนเช้าเราปล่อยเขาเลยใช่ป่ะ
ตอนเช้าปล่อยเลย
เอ้าแล้วเขากลับมายังไงพ่อ
ตอนเย็นเขากลับมาของเขาเองนะ
เราต้องไปต้อนไหม
ไปต้อนอยู่แต่ว่า
อ๋อ
สัญชาตญาณของมันมันนี่คอยมันนี่มาของมันดอก
แล้วเลี้ยงเยอะๆอย่างเงี้ยเขามีการหลงฝูงบ้างไหมพ่อหนีบ้างไหมเกเรมีไหม
ส่วนมาก ส่วนมากบ่ค่อยมีเลยมันอยากมันไปเป็นหมู่กันนะ
อ๋อไม่มีแตกแถวพอตอนเย็นก็เข้ามาเอง
บ่มี เออ
กลุ่มที่ดื้อๆแบบกลับช้าๆเนี่ยทำไงพ่อ
มันก็มาเองถ้าเขาบ่เห็นมัน
อือฮึ
มันก็ต้องมาอยู่นี่
แล้วเป็ดไล่ทุ่งอย่างเงี้ยเราต้องให้อาหารเย็นเขาไหมแม่
บ่ให้น้ำอย่างเดียว
ให้น้ำไปกินในโรงนอนเขาอะนะ
แม่นให้กินน้ำ
ให้น้ำอย่างเดียว
ให้น้ำอย่างเดียว
คือโรงนอนเนี่ยจำเป็นต้องมีน้ำไปเสิร์ฟให้เขาไว้
ต้องมีน้ำไปเสริมเขา
อืมตั้งแต่เลี้ยงมาเราไม่ได้เคยให้อาหารเขาเลยเหรอพ่อ
บ่ฝูงนี้บ่เคยให้อาหารจักเทื่อ
แปลว่าการเลี้ยงอย่างนี้มันก็ดีเลยพ่อมันประหยัดค่าอาหารเท่ากับค่าอาหารก็ไม่มีเลย
มัน บ่ค่าอาหารบ่
อ่า
บ่มีดอก
พ่อแล้วอาหารหลักของเขาเนี่ยเขากินอะไรเป็นอาหารครับ
กินหอยไหมหอยเชอรี่มันหลายช่วงนี้
อืมก็คือกินหอยเชอรี่ตามนงตามนากินข้าวดงข้าวดีด
แม่น เออครับ
เอาพ่อแล้วเราเลี้ยงเยอะๆอย่างเงี้ยพวกหอยหมดทำไง
มันเบิดก็ย้ายที่ให้ให้เพิ่นเขาต้อง
อ๋อเราก็ย้ายที่ไปเรื่อยๆ
แม่นย้ายที่ไปเลยประมาณในอาทิตย์โดนเต็มที่ก็สองอาทิตย์นี่แหละ
อ่า อ๋อ สองอาทิตย์นี่คือนานสุดแล้วที่จะอยู่จุดนี้อ่า
แม่นเป็นนั่นสุดละ
เอาแล้วเป็ดเยอะๆอย่างเงี้ยพ่อเวลาเราย้ายที่เราทำไงต้อนไปหรือ
ใส่รถเข็นไปแหม
ใส่รถเข็น
ใส่รถมันมีรถเข็นไปย้ายที่ให้อยู่
เป็นรถลากไปอย่างนี้เลยพ่อ
เออมันมีรถลากกันไปอ้ยู่
โอ สองอาทิตย์ก็ย้ายที่ทีหนึ่งแล้วเราก็ไปขออ่าเจ้าของนาไว้ก่อนเลย
เออ แม่เราจะไปขอเจ้าของหน้าเขาก่อน
อืมแล้วอย่างนี้อ่าเจ้าของนาเขามีมาขอแบ่งไข่ปงไข่เป็ดมีไหม
กะมีให้กินตามนั่นล่ะ
อ๋อ ก็แปลว่าเราไปขอลงนาใคร
เออเออ
เราก็เหมือนเอาไข่เป็ดแบบไปแบ่งปันเขาด้วยอ๋อ
เออเอาไข่ไข่ไปเขากินนะ
อย่างนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับก็ได้ประโยชน์ทั้งคนเลี้ยงเป็ดเองนะครับกับเจ้าของนาด้วยนะครับนอกจากช่วยกำจัดวัชพืชนะครับกำจัดอ่าหอยเชอรงเชอรี่แล้วเนี่ยก็ยังมีไข่ไว้กินด้วยนะพ่อเนาะ
อืม แม่น อืม เออ เขายังมีเอาไข่ให้เขากินน้ำ
อืมเอาพ่อครับแล้วข้อดีของการเลี้ยงเป็ดไล่ทุ่งอย่างเงี้ยกับการเลี้ยงเป็ดที่ขังไว้อะครับข้อดีข้อเสียมันแตกต่างกันยังไงครับพ่อ
โอ้ต่างกันหลายอยู่เลี้ยงขังให้อาหารในฟาร์มนี่มันสบายอยู่แต่มันต้นทุนมันสูงตัวนึงก็ได้ตัวละห้าสิบตังค์นี่แหละประมาณนี้ล่ะเหลือจากค่าอาหารมันแล้ว
โอ้ โอ้ก็แทบไม่เหลือเลยเนาะพ่อเนาะ
แทบแทบบ่เหลือมีคนงานเนี่ยแห่งบ่เหลือเลย
พ่อครับพ่อจะปล่อยเป็ดออกไปหากินเนี่ยประมาณกี่โมงพ่อ
หกโมงครึ่งหรือถึงเจ็ดโมง
โอ้แต่เช้าเลยนะนะเขาจะกลับคอกเขาประมาณกี่โมงพ่อ
บ่เกินห้าโมงห้าโมงต้องเขาเขาเล่าเสร็จ
แปลว่ามืดเนี่ยเขาก็กลับแล้วเขากลัวความมืดหรือเปล่าพ่อ
เออ มันน่าน่าสิกลัวเพราะว่าเห็นปกติมันมันเขาเล่าซ้ำนั่นแหม
<laughs> โอ้ครับผมอ้าวแล้วปล่อยอย่างเงี้ยพ่ออะไรที่เป็นศัตรูเขาบ้างครับแล้วเขามีโอกาสที่จะมีโรคมีภัยอะไรบ้างไหมพ่อ
ก็บ่ค่อยมีหรอกเพราะว่าเขาให้วัคซีนมันอยู่เรื่อยๆแหมเขาฉีดยาฉีดนั่นอยู่แต่ว่าศัตรูล่าอีหลีคือหมาเลยเนาะ
อืม อืม แปลว่าคนเลี้ยงเป็ดไม่ถูกครับ หมา
หมาเออ นี่
<laughs> นี่จำไว้นะครับคนเลี้ยงเป็ดไปอยู่ตรงไหนนะครับหมาอย่าเข้าใกล้นะครับ
เขาไกลบ่ได้หมากับเป็ดนี่เพราะว่ามันมักกันแห้งแล่นใส่กันโลดพ้อกัน
ก็คือต้องคอยคอยระวังภัยให้เขาด้วยเนาะพ่อเนาะ
แม่นเขาต้อง
ไอเรื่องหากินเขาก็หากินของเขาไปเองเนาะ
แม่นเขาหากินเอง
อืมแล้วช่วงที่เขาไข่เนี่ยเขาออกไปหากินอาหารเนี่ยเขาจะไปไข่ในทุ่งหรือว่าไข่ในเล้าที่เราเลี้ยงไว้
มันส่วนมากมันมีใครในเราหลายคนใคร
เอาก็แปลว่าบางส่วนมันก็มีไข่ทิ้งบ้างทีป่ะ
มีมีกันหน่อย
อ๋ออย่างนั้นเราตามเก็บไหมครับหรือว่าปล่อย
ปล่อยไปเนาะ
อ๋อเอาพ่อไข่ที่เพื่อนๆเห็นเมื่อกี้ก็ล้วนที่เกิดจากในในคอกเนี่ยเวลาเขานอนใช่ไหมพ่อ
แม่น ออกออกในเวลาเขานอน
เอาแล้วก็นอนแล้วไข่ในคอกเราก็เก็บไข่ทุกเช้าทุกเช้าปกติพ่อเก็บกี่โมงพ่อ
เออ ตีห้าถึงหกโมงเริ่มเริ่มเก็บเนาะ
อ๋อก็แปลว่าเป็ดยังไม่ออกจากคอกจากเล้า
ยังยังยังไม่ทันออกจากเรา
อืมเราก็เก็บไปเก็บไป
เออเก็บไข่เบ็ดเสร็จแล้วเขาจึงค่อยปล่อยออกปล่อย
อ๋อ ทำไมเราไม่ไม่ปล่อยเขาออกก่อนแล้วค่อยเก็บไข่อะพ่อ
มันบ่ได้เบิ่งมันแล้วหามันออกไปก่อนเขาค่าเจ็บไข้หามีหมามีศัตรูมาเขาเขาบ่รู้แหม
อ๋ออ๋ออ๋อ
เขาต้องเก็บแล้วเขาจึงค่อยปล่อยออกไป
ปล่อย ปล่อยแล้วก็คือหนึ่งก็รอแม่ค้ามาเอาแต่เช้าด้วย
แม่น
สองเราได้ระวังภัยให้เขาด้วย
เออ เออเขาระวังภัยเขานำ
ถ้าเราปล่อยเป็ดไปก่อนปุ๊บมัวแต่เก็บไข่อ้าวโดนน้องหมาเล่นไปแล้ว
แม่นศัตรูมันมาทั้งหมดมันนี่
อื ม
ลอยมา
พ่อครับเป็ดพ่อก็เลี้ยงเยอะเยอะตั้งห้าพันตัวเนี่ยผมถามจริงๆเถอะพ่อเป็ดห้าพันตัวเนี่ยพ่อดูแลไหวไหมหรือต้องมีคนงาน
เออ มัน มันมีคนงานดูแลซอย
ประมาณกี่คนพ่อ
มัน สามคน
เขาดูแลนี่ดูแลยังไงบ้างพ่อ
เดินดูแลเบิ่งหมาเบิ่งศัตรูมันนี่ล่ะ
แล้วกลางคืนเขาก็ต้องนอนเฝ้า
กลางคืนก็ต้องนอนเฝ้าแหม
อ่ะเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าสถานที่คนเลี้ยงเป็ดกับเป็ดนะครับอาศัยอยู่ยังไงนะครับวันนี้เราจะไปดูกันนะครับจะได้ดูวิถีชีวิตเนาะโอ้โห
เออ อืมนะ
พ่อ แล้วการย้ายที่ย้ายทางเนี่ยพ่อนอนกันยังไง
ก็มาทำเต็นท์ทำผ้าใบเขานอนอยู่เนี่ยเวลาซักผ้าอาบน้ำเขาก็ซักเสื้อผ้าเขาก็ตากไว้อย่างนี้ทำเล้าเป็ดนี่แหละ
เอาแล้วมากลางทุ่งกลางทุ่งเงี้ยพ่อมีไฟฟ้าใช้เหรอพ่อ
มีใช้แบตเตอรี่เนาะ
ไหนมีใช้แบตเตอรี่ด้วยเหรอครับพ่อ
เออ เออใช้แบตเตอรี่
โอ้
เออ
อย่างงี้มีไฟส่องสว่าง
มีไฟส่องสว่าง
มีอินเทอร์เน็ตเล่นไหมพ่ออย่างเงี้ยมีดูโทรศัพท์ไหม
<laughs> มีเอ้
โอ
อ
ฝากดูรายการแนวทางเกษตรเกร็ดความรู้ด้วยนะพ่ออืมก็จะเป็นอย่างนี้เหรอพ่อ
เออ เออ เออมันจะเป็นแบบนี้
อืม
ตื่นมาเขาก็เก็บของเสื้อผ้าเขาไว้เนี่ยเขาก็กางมุ้งกาง
โอ้ นี่ก็นอนกันอย่างนี้เลยนะ
เออเขานอนกันแบบนี้เลย
โอ้โหแล้วอย่างนี้นอนกันกี่คนพ่อ
เนาะนี่ นอนได้สองคนอยู่เต้นเนี่ย
โอ้ นอนสี่คนได้ไหมพ่อ
ได้ได้ได้
<laughs> ถ้านอนสี่คนนี่ต้องมีม่านปิดไหม
มันต้องมีบ่ดอก
<laughs> เออนะครับผมผมไม่ค่อยถนัดนอนสองคนนะครับปกติผมถนัดนอนสี่คน
อืมอืม เราสี่คน
<laughs> ก็อยู่ง่ายๆกันอย่างนี้เลยพ่อ
อืม แมน
แล้วพวกงูพวกสัตว์อันตรายมันไม่ไม่ไม่มาเหรอ
บ่ส่วนมากบ่ค่อยมีเด้
เรามีวิธีเลือกที่กางเต็นท์ยังไงพ่อ
แมนเราต้องหาเลือกเบิ่งสถานที่ที่มันโล่งแหม
อืมไม่รก
มองแมนมองมันในที่มันโล่งๆจักหน่อย
ครับ
มันก็
อันนี้อุปกรณ์การกินก็กินเสร็จอยู่นี่เลย
กินเสร็จเบ็ดเสร็จอยู่นี่เลย
กี่มื้อพ่อกินกี่มื้ออยู่นี่
หลายมืออยู่
<laughs> กินเหมือนเป็ดอะนะเป็ดกินทั้งวันคนเลี้ยงเป็ดก็กินทั้งวัน
เออ แมน กินทั้งวัน
โอ้โหดูที่นอนของคนเลี้ยงเป็ดแล้วเนาะพาไปชมที่นอนของน้องเป็ดหน่อยครับผม
น้องเป็ด อ่า
น้องเป็ดจะนอนกันยังไงนะครับไปชมกันครับ
เออ ครับครับ
พ่อการเลือกที่นอนของน้องเป็ดเนี่ยเราต้องดูทำเลยังไงพ่อถึงจะเหมาะ
ดูทีมันกว้างๆแน่นั่นแหละ
แล้วเราต้องกักบริเวณยังไงอะพ่อ
แค่กักบริเวณซื่อๆนี่แหละบ่ให้ออกจากบ่ให้ออกจากนี่ได้
คือเราต้องเอาตะข่ายมาอ้อมไว้เลย
เอาตะข่ายอ้อมเลย
อ๋ออย่างนี้คือตะข่ายนี่ก็พร้อมสองอาทิตย์สามอาทิตย์เราพร้อมย้ายเหมือนกันเลย
แมนเออ
ก็ทำง่ายๆอย่างนี้เลยก็คือเอาตะข่ายล้อมแล้วก็ เสาปักเนาะพ่อเนาะ
เสาปัก
อันนี้ประตูหน้าก็เป็นระบบไฮดรอลิกเนาะกดลง
ไอ้เลย
อืมพ่อครับไอ้ด้านข้างนี้เราใช้เป็นอะไรมุงครับพ่อ
เป็นตะข่ายเนี่ยแอมไว้บ่ให้มันออกซื่อ
อืม อืม ข้อดีของการที่ใช้ตะข่ายมันดียังไงพ่อ
มันเบามันถือง่ายไงมันเจ็บง่าย
เอาเวลาเราย้ายที่ก็ ดึงแต่เสาออกปุ๊บก็รวบเลยใช่ไหม
แมน
ผมเดินทางว่างั้น
พร้อมเดินทางในทุกมื้อ
ประตูหน้าก็เป็นระบบไฮดรอลิกอย่างนี้เลยนะพ่อปลด
นะเออเออ
ปลดสองทีลง
ปวดฟังที่รุด
เป็ดลงปรึ๊ดเลย
แมน
สะดวกต่อการเข้าออกนะพ่อเนาะอืม
เออ
นี่
อันนี้มันก็ขอดีแนวหนึ่งมันเคลื่อนย้ายง่ายมันบ่หนักมันบ่เกะกะ
ครับ อืม สถานที่ก็โล่งอย่างนี้เอาแล้วตอนกลางคืนเราต้องเปิดฟงเปิดไฟให้เขาไหม
เออลง เขาก็เปิดไฟกันหมาเนี่ยเรากันนั่นเราใส่โซลาร์เซลล์นี่เราติดไว้
อ๋อใช้โซลาร์เซลล์ส่องมา
แมน
เปิดให้เขาทั้งคืน
เปิดให้เขาทั้งคืน
มีบางคืนที่ไฟดับเป็นเขาอยู่ได้ไหมหรือเขากลัว
เขาก็อยู่ได้อยู่ดอกแต่ว่าเขาแห่งอยากให้มันอยู่สว่างมันค่อยอหย่างมามัน
อื ม
มันค่อยเหลียวเห็นไหมผู้เฝ้าเขาก็สิเบิ่งง่าย
ครับทุกๆเช้าเราก็จะมาเก็บไข่เขาจะไข่
ไข่อยู่ตามนี่แล้วนี่
อืม
อืม
เขาจะไข่เป็นกองหรือว่าไข่เรื่อยพ่อ
เป็นกองอยู่กองไว้
เราก็เดินมาเก็บเก็บอย่างนี้เลยเนาะพ่อเนาะ
เออแล้วก็เก็บไปตามนี่แหละ
อย่างส่วนมากเนี่ยพ่อเขาจะไปไข่ตรงไหนพ่อลองชี้ให้ดูหน่อยครับ
นี่นี่นี่มันไข่อยู่น้ำตามร่องนี่แหละ
อ๋อตามร่องนี้ครับผม
แม่น
เป็นระเบียบเลยเนาะพ่ออย่างเงี้ยโอ้
ปกติมันที่ใส่ฟางห้องแหละแต่ว่ามันบ่ได้ค่อยจะอยู่โดยโดน
ครับเดี๋ยวก็ย้ายแล้วใช่ป่ะพ่ออืม
ข้าวเดียว ข้าวก็เดียวก็ง่ายเสียเวลาเอาขนมาอีกถ้ามีไก่เก่ามาใส่อยู่ถ้าบ่มีนี่เราคันน้องบ่ใส่มันก็เปลี่ยนจังซี่มันก็สิมีเปลี่ยนมีหยัง
อ๋อครับผม แล้วถ้าเพื่อนๆเนี่ยครับเขาสนใจอยากจะได้ไข่เป็ดเนี่ยครับพ่อหรืออยากจะมาเรียนรู้วิธีการเลี้ยงเป็ดไล่ทุ่งแบบพ่อเนี่ยครับพ่อมีช่องทางให้เพื่อนๆติดต่อไหมครับ
ศูนย์เก้าแปด แปดห้าศูนย์ สามหนึ่งสี่ศูนย์
ครับเพื่อนๆท่านใดนะครับที่สนใจไข่ก็นะครับโทรมาตามเบอร์ของพ่อได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณพ่อนะครับสำหรับความรู้ดีๆนะครับผมสำหรับคนที่สนใจนะครับไข่เป็ดจะเอาไปจำหน่ายนะครับผมก็ราคาถูกๆก็มาติดต่อตามเบอร์โทรที่พ่อให้ไว้ได้เลยนะครับพ่อมีตลอดเนาะ
อืม ครับครับ ครับ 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 มีมีให้ตลอดมีตลอดปีอยู่
อืมครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ
ครับครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆกับอาชีพการเลี้ยงเป็ดไล่ทุ่งที่รายการได้มานำเสนอให้เพื่อนๆนะครับถือว่าเป็นอีกอาชีพหนึ่งที่น่าสนใจนะครับเพราะว่าการเลี้ยงเองก็ไม่ได้ยากนะครับต้นทุนด้านอาหารก็แทบจะไม่มีเลยนะครับลงทุนครั้งเดียวสามารถเลี้ยงสร้างรายได้ได้หลายเดือนเลยนะครับผมก็เป็นอีกอาชีพหนึ่งที่คิดว่าเพื่อนๆน่าสนใจนะครับส่วนสำหรับคลิปหน้านั้นทางรายการจะพาไปชมอะไรนั้นก็ช่วยให้เพื่อนๆติดตามไว้เลยครับรับรองว่าเด็ดแน่นอนครับหรือว่าเพื่อนๆนะครับกำลังสนใจอาชีพเกษตรเรื่องอะไรนะครับก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับเดี๋ยวทางรายการจะรีบไปจัดหามาเสิร์ฟเพื่อนๆอย่างแน่นอนนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ